อ่ะมาสวัสดีครับ อันนี้พี่ชนักนะ อันนี้เป็น MT5 บน for PC นะครับซึ่งผมเอาไว้ทำ back test แล้วกันนะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นพอร์ต demo ของ GE Global คืออยากจะรู้ไงว่าไอ้ GE Global เนี่ย GE ที่อยู่ใน Trading View กับที่อยู่ใน MT5 แม่งคือกราฟมันจะเหมือนกันไหม สรุปไม่เหมือนนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมอยู่ใน time frame H4 แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเซตใหม่ เซตในสำหรับ PC ใหม่ จริงๆ วันนี้วัตถุประสงค์ของผมก็คือว่าจะมาแนะนำเพื่อนๆให้เห็นว่าพอดีผมเขียน Script ไว้ตัวหนึ่ง Script ที่เอาไว้ใช้กับระบบแม่ปลาปากกาเขียว ในการตีเส้น แนวรับแนวต้านทุกๆ 500 จุดนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ adjust แต่ละเส้นได้ เพื่อให้ adjust เพื่อทำไม เพื่อให้มันไปแตะหรือสัมผัสกับไม่ว่าจะเป็น body ของแท่งเทียน หรือปลายไส้ของแท่งเทียน จะได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออันนี้เราอยู่ในกราฟทองเนาะเป็น MT5 ที่อยู่บน PC แล้วกันนะครับ อันดับแรกผมขออนุญาตตั้ง template ให้เป็นnormal graph ก็คือฝั่งขาขึ้นจะเป็นสีเขียว ฝั่งขาลงจะเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ คลิกเมาส์ขวาเนาะ property นะครับ ผมจะทำตามสไตล์ของผมไปเรื่อยๆ นี่แหละ แต่ว่าถ้ามันไม่ทันก็เพื่อนก็ไป stop แล้วก็ไปอันนี้เอานะ ไปแกะเอานะครับ เนี่ยอย่าง bar up ก็เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ bar down ก็เป็นสีแดงนะครับ โอเคไหม มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ โชว์อะไรบ้าง ผมไม่โชว์ grid ก่อนแล้วกันนะ ผมไม่โชว์ trade history trade level นี่ผมโชว์นะ แล้วก็ bid ask price อะไรพวกนี้เอานะครับ เออ นะ quick bottom เอาด้วยนะครับ เออ ตรงนี้อ่ะ เอาไว้ก็ได้วะ อ่ะ เสร็จแล้วผมโอเคไป มันได้อย่างนี้เนาะ คลิกเมาส์ขวาอีกทีหนึ่ง ผมบอกว่าขอดูไอ้ตัวอันนี้มัน volume ใช่ไหมล่ะ property อีกทีหนึ่งนะ ขอเอา volume ออก นี่ volume ออก โอเค อันนี้ก็จะเป็นกราฟเปล่าๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ไปที่menu bar นะครับ chart นะครับ template แล้วก็ save template ผมตั้งชื่อมันว่า free graph แล้วกันนะ FREEGRAPH free graph นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมตินะว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยกราฟนี้หายไป ผมลากเข้ามาใหม่ นี่มันก็จะกลับเป็น default ค่าเดิมของมันถูกไหม เออ ผมก็ไปที่ชาร์ตนะครับ แล้วก็ template แล้วก็กดที่ free graph ได้เลย มันก็จะกลับมา โอเคนะครับ <coughs> นี่คือการสร้าง template นะการสร้าง template นะ ของตัว MT5 นะครับ บน PC เท่านั้นนะครับ ทีนี้ระบบแม่ปลาเขาเนี่ยเขาจะต้องมีการทำแนวรับแนวต้านที่ทุกๆละ 500 ถูกไหม อันนี้ผมทำให้ระบบแม่ปลาไปเลยนะ มาดูกัน เมื่อคุณได้ไฟล์หนึ่งมาแล้วเนี่ย ที่ชื่อว่า ชื่ออะไรวะ Line Fish MOM โอ้โห สุดยอด <laughs> กูตั้งชื่อสลูเลยเฮีย Line Fish MOM โอเค วิธีการติดตั้งก็คือคลิกมาขวาก่อนนะเว้ย ไป Copy ไอ้ Line Fish MOM นี่มาก่อนนะ เสร็จแล้วไปที่ไฟล์ครับ ไปที่ Open Data Folder นะครับ ต่อไปไปที่ MQL5 แล้วก็ไปที่ Script ครับ คลิกเมาส์ขวา Paste ได้เลยนะครับ ปิดไป ทีนี้เพื่อนมาดูตรงนี้ ตรง Script คลิกเมาส์ขวาครับ แล้วก็ refresh สักทีหนึ่งนะ จะเจอเนี่ย Line Fish MOM ตรงนี้อยู่ เห็นไหมLine Fish MOM ตรงนี้นะครับ เพื่อนมาดูตรงนี้ก่อนครับว่าเราอยากจะให้เส้นแรกเนี่ยวางที่จุดไหนล่ะ สมมุติเนาะ สมมุติว่าเป็น เอาตรงๆเลยนะ เป็น 2895.00 แล้วกัน 2895.00 นะ ลากอี Script เนี่ยเข้ามา ปล่อยวางปึ้ง around input ตรงนี้ครับ 2895.00 เรามาดูกันนะ นี่คือจุดแรก คือจุดเส้นแรกที่เราจะให้มันวางเส้น ก็คือ 2ตำแหน่งที่ 2895 แล้วกันนะ distance ตรงนี้ก็คือ 500 จุด 5.0 นี่คือ 500 จุดนะครับ กี่เส้นวะ ก็คือเดี๋ยวนี้ทองมันทำ new high เรื่อย เอา 60 เส้นแล้วกัน มันจะสร้างลาย horizontal ก็คือแนวนอนเนี่ยขึ้นไป 60 เส้น ลงมา 60 เส้น อย่างนั้นเลยนะครับ color start line อันแรกก็คือสีเขียวนะครับ ตรงนี้เพื่อนสามารถปรับแต่งสีได้เนาะ แล้วก็ above level นะครับ เป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ below ข้างใต้ก็คือเป็นสีครีมๆ จริงๆ เราก็สามารถที่จะเซตให้มันเป็นสีเดียวกันหมดได้นะ เป็นสีม่วงเงี้ย ให้มันเป็นสีม่วงเหมือนกันก็ได้ นะครับ นะ ความหนาเท่าไหร่1เดี๋ยวเราลองดูนะ เอาใหม่นะ จุดแรกก็คือเป็นเส้นแรกละว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ระยะห่าง อันนี้คือระยะห่างคือ500 5.0 นี่คือ500 ขึ้นลง60 เส้นอย่างละ60 เส้นนะครับ สตาร์ทเส้นแรกเป็นสีเขียว กูเอาสีอื่นก็ได้วะ เป็นสีชมพู <laughs> ทั้งขึ้นไปจากเส้นแรกเป็นสีม่วง ลงมาจากเส้นแรกเป็นสีม่วงนะ โอเคแล้วนะ กดโอเคนะ 1 2 3นี่ไง แล้วเราลองเข้าไปซูมดูครับ เห็นไหม นี่ไง เนี่ยอีเส้นแรกคือสีม่วงเห็นไหม นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนจะทำก็คือว่า เวลาเราตอนนี้เราได้แล้วนะ ขึ้นลงอย่างละ60 เส้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนก็สามารถที่จะอย่างอันนี้เราก็ไม่ต้องย้ายแหละเห็นไหม เราสามารถที่ adjust ให้มัน อย่างนี้เส้นนี้ ให้มันอย่างนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้เห็นไหมดูเส้นนี้เห็นไหม นี่ ตรงนี้ นะโอเค ลองทำดูนะครับ แล้วเราก็ save template ไว้ก็ได้ ภูไม่เอาลูก ไม่เอาพ่อ อัดวิดีโออยู่ save template ไว้นะครับ เพื่อที่ว่า จะได้ ไม่หายไปไหน Fish Mom อย่างนี้ก็ได้นะ save ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าอันนี้หายไปปุ๊บ เราดึงเข้ามาใหม่ นะครับ แล้วก็ไปที่ chart template แล้วก็เลือกที่ Fish Mom นี่กลับมาแล้วเห็นไหม โอเคไหม แต่ละเส้นตรงนี้ถ้านั้นเราก็ปรับ adjust เอาได้นะ แต่ละเส้น เฮ้ยพี่เส้นหายไปไหน อ๋อไม่หรอก ราคามัน อยู่ข้างล่าง อ่ะนี่ไง โอเคไหมครับ ตามนี้นะ ลองดู bye bye ขอให้เพื่อนมีฟ้า พอร์ตฟ้าที่สดใสนะครับ bye bye